ไอ้เจ็ด เฮ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา กูยอมแล้ว อย่าอย่าเฮ้ย
ชอบท่องเที่ยวสถานที่ประวัติศาสตร์เหมือนกันเหรอครับ
ผมว่าที่นี่มันมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับในอดีต ชีวิตเราก็เหมือนกับแก้วน้ำแก้วหนึ่งอะ ถ้าเราใส่อะไรมันลงไปอ่ะ มันก็จะเป็นแบบที่เราคิดไว้
แล้วแก้วของคุณล่ะ ตอนนั้นใส่อะไรไว้
ตอนนั้นน่ะเหรอ ผมก็เคยผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิต
ยังไงล่ะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจด ผมเป็นวัยรุ่นธรรมดา มีฐานะปานกลางในชุมชนที่ชนบท ผมอาศัยอยู่กับแม่แค่สองคน เพราะว่าพ่อเสียไปแล้วตอนผมยังเด็ก เพื่อนหลายๆคนอิจฉาผม เพราะว่าผมมีชีวิตที่สบายเกินไป ในตอนนั้น ผมคิดว่าชีวิตเราก็ต้องการความสบาย แม่ขอตังค์หน่อย
เอาเท่าไหร่อะลูก
จะไปเรียน เท่าไหร่ก็ได้มาเถอะ
อันนี้เอาไปพันหนึ่งก่อนนะ
โหพันเดียวเองเหรอ พอกินไหมเนี่ย
อ๋อแม่ไม่มีตังค์แล้ว ใช้ประหยัดประหยัดละกัน
เออ ในตอนนั้น ผมคิดว่านี่แหละ ชีวิตที่มีความสุข ได้ทำตามใจของตัวเอง เดินตามอารมณ์ของตัวเอง ถ้าเปรียบดังแก้วน้ำ ก็คงไม่มีใครอยากจะถือแก้วน้ำที่มันหนักเกินตัวหรอก กี่โมงแล้วเนี่ย โห บ่ายสามนะ หิวข้าว แม่ แม่อยู่ในครัวเปล่า มีอะไรกินบ้างเนี่ย เฮ้ยแม่ได้ยินไหมเนี่ย หิวข้าว โอ้ ฮัลโหลแม่ เอาที่บ้านมีอะไรกินเนี่ย โอ้โหแล้วจะกินอะไรไม่มีอะไรกินเลยเหรอหิวข้าว ฮัลโหล อะไรของแม่ วันนี้ไม่มีเรียน อืม ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเออหลับก่อนกันนี่แหละ โอ้ แม่ ขอผ้าเช็ดตัวหน่อย แม่ได้ยินไหมเนี่ยแม่ ขอผ้าเช็ดตัวหน่อย ชีวิตผมเปรียบดังแก้วน้ำ ถ้าเราใส่อะไรลงไป มันก็จะถูกเรียกเป็นของของสิ่งนั้น
มา
เราใส่ชาลงไป
มื้อนี้กูเลี้ยงเอง
มันก็เป็นแก้วชา จะใส่ไวน์เข้าไป ก็เป็นแก้วไวน์ เราจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ มันก็คือชีวิตของเรา แต่ในตอนนั้น แก้วของผม ก็จะถูกใส่ความสุขลงไว้ แต่ความสุขของผม เป็นความสุขที่ไม่ดีเลย เหรอ เออ วันนี้กูไม่เข้าเรียนนะเว้ย ไปเที่ยวกันเปล่าเดินช็อปอาหารอะไรกิน เออ เดี๋ยวกูไปรับ เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง เออเออมึงอยากได้อะไรปะวะ เออเออเคเคเดี๋ยวกูไปหา อ่าเจอกัน ถ้าถามถึงเรื่องความรักของผมอะเหรอ ผมก็คงคิดถึงผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่ทำให้ผมทำร้ายตัวของผมเอง เพราะการกระทำมันโง่เง่าของผม ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ แต่ชีวิตผมสำหรับการให้ ให้เพื่อนให้แฟน มันคือความสุขของผมแล้ว
ตัวเองพรุ่งนี้วันเกิดเขาอ่ะตัวเองจะซื้ออะไรให้อ่ะ
ไว้เขาเซอร์ไพรส์ดีกว่าเนาะ
ก็ได้
แม่งไอ้ห่าหวานกันจัง ไม่สงสารคนโสดบ้างเลย
เฮ้ย มันก็ต้องมีบ้างดิ
อ้าวเจดไปไหนอะลูก
เออ ไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ไปเรียนเหรอลูก
เออ ไม่ต้องมายุ่ง
ถ้าไม่ไปเรียนก็มาช่วยกันขายของก่อน
เออ
เฮ้ย จริงๆเลยลูกคนนี้
แม่ ในบางครั้ง ผมก็คิดว่าการกระทำผิด เพื่อให้ตัวเราเองมีความสุข ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ผิดเสมอไปนะ และผมก็เริ่มกระทำในสิ่งนั้นเป็นครั้งแรก ถ้าถามว่าสิ่งไม่ดีที่อยู่ในแก้ว ที่เรากระทำไป หรือจงใจทำลงไป เราจะแก้ไขมันยังไง ในตอนนั้นผมคงคิดได้แค่ว่า ก็ต้องดื่มมันไปให้หมด เราก็จะได้ไม่ต้องพบมันอีก แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราเทมันทิ้ง มันก็จะไม่ได้มาอยู่ในชีวิตเรา ในตอนนั้นผมคงคิดว่าการได้อยู่กับเพื่อน เที่ยวกับเพื่อน ได้เลี้ยงเพื่อน นั่นแหละคือความสุขของผม
อ้าว แค่นี้ดูเหรอ
แค่นี้มันกระจอกแถวบ้านเรียกน้ำหวาน หลังจากที่ผมเคยขโมยเงินแม่ และมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ครั้งเดียว ผมขโมยมันบ่อยครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และในครั้งนี้ แม่ผมก็จับได้ แบบคาหนังคาเขา แต่ผมก็ยังไม่เคยรู้สึกผิดเลย
เจทำอะไรอ่ะ
อะไรแม่
ถืออะไรอยู่ในมือ
ไม่มี
ขโมยเงินอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ขโมย
ไหนขอดูหน่อยสิ
ไม่มี ไม่ได้ถืออะไรเลย
ขอดูมือหน่อย
ก็ขอแล้วแม่ไม่ให้อ่ะ
เอาเงินมาแม่จะเอาไว้ขายของนะลูก
ไม่ต้องขายแล้ว จะออกไปเที่ยวกับเพื่อน เราไม่ต้องมายุ่งได้ปะ ก็ขอแล้วไม่ให้อ่ะ ให้ทำยังไง จะหาตังค์จากที่ไหนวะเนี่ย หาตังค์จากที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีที่เปิดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่แหละ เสร็จแน่ อุ้ย เยอะเหมือนกันนี่หว่า ฮัลโหลเพื่อน อยู่ไหนวะ ไป ที่เดิมที่เดิม เฮ้ย เรื่องตังค์ไม่ใช่ปัญหา โอเคโอเคเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ โอเคงั้นเจอกัน คืนนี้ยาวไปเนาะ
โคตรน่ารักเลย
ฮะ
นี่
อะไรนะ เฮ้ย เฮ้ยพวกมึงเล่นโทรศัพท์กันหมดเลยวะ เฮ้ยกินเหล้าดิกินเหล้าดิ มางั้นกูขอยืดมามาไม่ต้องเล่นกันละ
อะไรวะ
มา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 เอามารวมมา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  ไม่ต้องเล่นกันแล้วไม่ต้องเล่นกันแล้วเอาวางไว้
กำลังสองสาวสนุกเลย
โอ้ยไม่ต้องเล่นแล้วมามามาชนแก้วชนแก้ว ถ้าใครเล่นโทรศัพท์อีกนะ เดี๋ยวใส่เพียวให้แก้วหนึ่งเลย เออหมดแก้วดิ
ไม่ค่อยไหวจะขอตัวไปนอนก่อนนะได้ไหม
เซอร์ไพรส์ สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมดูสวยไหม
ชอบมาก
มีความสุขมากๆนะ เดี๋ยวเขาไปธุระก่อนนะ เดี๋ยวเขากลับมาหาใหม่
เฮ้ยเมื่อคืนอ่ะไปกินเหล้ากันอ่ะโทรศัพท์หายหมดเลยวะ
เออว่าหายว่ะ
กูว่าหายนะ
สงสัยต้องเป็นไอเจดแน่เลยวะ คิดว่าไง
กูว่าไอเจดเอาไปว่ะ
งั้นก็ไปบ้านมันเลย
ไปคุยกับแม่มันดีกว่าปะ
โอเค
เจ๊ซื้อของหน่อยค่ะ ค่ะเลือกเลยค่ะ
ไม่ครับ เจดไปไหน
เออมีอะไรกันหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยววันหลังหนูมาซื้อใหม่ก็ได้ค่ะ
วันหลังค่ะมาซื้อใหม่ค่ะ
เจดไม่อยู่บ้านเหรอครับ
เจดไม่เข้าบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะลูก มีอะไรกันเหรอ
ทำไงดีวะเนี่ย มันมาทวงโทรศัพท์คืนแน่เลยวะ
เมื่อคืนน่ะ พวกผมสามคนไปกินเหล้ากัน แล้วโทรศัพท์หายหมดเลย ผมมีหลักฐานด้วยว่าเจดเป็นคนเอาไป
ใช่ครับ
โทรศัพท์เครื่องละเท่าไหร่อะลูก
เครื่องละสองหมื่นกว่าครับสามเครื่องก็ตกหกหมื่นกว่าแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ต้องหกหมื่นเลยเหรอ เงินขนาดนั้นแม่จะเอาไหนมาใช้อ่ะ ค่ารถค่าบ้านแม่ก็ยังไม่ได้ผ่อนเลยนะลูก
เอาอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าเจดไม่เอามาคืนอย่าหาพวกผมใจร้ายแล้วกัน งั้นป้าพวกเรากลับ
แม่ไม่รับโทรศัพท์แน่
เอาไงกับแฟนมันดีวะทำไมมันโพสอย่างนี้
ว่าบอกบอกให้ดาวรู้ก็ดีนะ
เออกูว่าโทรไปหาดาวเลยวะ
อืมมึงโทรหามันดิ
ฮัลโหลดาว เออไอเจดมันขโมยโทรศัพท์พวกเราไปอ่ะ อืมเราก็เพิ่งรู้นะว่ามันเป็นคนแบบเนี้ย ยังไงก็คิดเอาเองแล้วกัน แค่นี้แหละ โทรมาเตือนเฉยๆ โอเค บาย
เจด ไปไหนมาลูก ทำอะไรมารู้ตัวไหม เพื่อนๆเข้ามาเต็มบ้านเลยเมื่อเช้ารู้ไหม
ก็เจ็ดไม่ได้เป็นคนทำ
ก็เขามีหลักฐานมา แม่ผิดหวังในตัวลูกมากเลยรู้ไหมเจด แม่ไม่เคยสอนให้ลูกเป็นคนแบบนี้นะทำไมถึงทำแบบนี้ลูก แม่ผิดหวังมากเลยรู้ไหม
อะไรของแม่เนี่ย
ทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนี้
อะไร
แม่เสียใจมากเลยรู้ไหมเจด
โอ้ย เลิกยุ่งกับชีวิตผมได้แล้ว
เจดเจดลูก เจดลูก เจดจะไปไหน เจด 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 เจดลูก เจด เจด
เจ๊ เจ๊ซื้อของหน่อย
ครับรอแป๊บนึงครับ เจทานข้าวนะลูก
ข้าวอะไรเนี่ยไม่เอาไม่กิน
ทานสักนิดนะจะได้มีแรง
ไม่เอา
เจ๊ ขายไหมเนี่ยของอ่ะ ขายของหน่อย เอาน้ำมันเครื่องสีจังหวะครับ แล้วก็แชมพูนะครับ
ตัวเอง เองครับ
มาทำไม
เอ้าเขามาตามหาตัวเองไง
เรารู้ความจริงหมดแล้วนะว่าตัวเองเป็นคนยังไงอ่ะ
เอ้า เขาเป็นคนอะไรอ่ะเขาทำอะไรผิดอ่ะ
มันจะมีหน้ามาถามอีกเหรอแล้วเลิกเถอะจะไปไหนก็ไป
เอ้าตัวเอง ตัวเอง ตัวเองขอโทษ
พันเจ็ดสิบแปดบาทครับ
แบบนี้มีเปล่าเจ๊นี่ครับ
แบบนี้เหรอครับอันนี้มีครับอยู่ข้างหลัง แบบนี้ไม่มีครับมีแต่แบบแบบนี้ครับ
ซื้อของครับ
ค่ะมาแล้วค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ครับ ครับโอเคครบ เจดเป็นไงบ้างลูก แขนหายหรือยัง
แม่ แม่ ผมขอโทษนะครับ ผมผิดไปแล้ว
สำหรับลูกแม่ให้อภัยได้เสมอ
ถึงแม้ผมจะสำนึกผิดกับสิ่งที่ผมทำไปแล้ว ผมก็คงต้องชดใช้และยอมรับผิดในสิ่งที่ผมกระทำไป บาปกรรมก็ยังคงติดตัวผมอยู่ตลอด และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็คอยตอกย้ำจิตใจผมเสมอ ว่าผมไม่ควรทำสิ่งเลวร้ายนั้นอีกแล้ว
แล้วชีวิตตอนนี้ของคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง
ชีวิตของผมตอนเนี้ยเหรอ นะครับทานข้าว
เจด เจดดูลูกค้าหน้าร้านให้แม่หน่อยลูก
ครับแม่
ค่ะเอาแบต
ตอนนี้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
ค่ะแล้วก็
ผมให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นสิ่งแรกเลย ผมรู้สึกรักตัวเอง รักคนรอบข้าง แต่มันไม่เท่าที่ผมรักแม่ผมหรอก เพราะว่ามันทำให้ผมได้รู้ ว่ามีแม่ผมคนเดียว ที่รักผมมากที่สุด ทุกวันนี้ เราทุกคนต่างมีแก้วเป็นของตัวเอง
ขอบคุณมากนะครับพี่โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรกับแก้วใบนั้นดี หากเราไม่ดูแล ไม่ระมัดระวัง แก้วที่ถืออยู่ในมือก็จะร้าวจนแตก และสุดท้ายเราก็จะต้องทิ้งมันไป เหมือนชีวิตของเราเอง
ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่ควรแก้ไขมากที่สุดครับ เพราะจะทำให้สังคมเสื่อมโทรม ทำให้ มีนิสัยติดตัว แล้วก็เป็นปัญหาของสังคมครับ
ครับสำหรับการลักทรัพย์และการทำร้ายบุพการีนะครับ การลักทรัพย์เนี่ยอาจจะด้วยเหตุผล ต่างๆนานาก็แล้วแต่เหตุผลความจำเป็นหรือต้องการใช้เงินใช้ทรัพย์อะไร มันก็ถือว่ายังผิดกฎหมายอยู่ครับในส่วนของบุพการีเนี่ย ซึ่ง เยาวชนนะไม่ควรที่จะกระทำผิดกฎหมายส่วนนี้เพราะว่าเกิดกระทำผิดกฎหมาย แล้วมีการพิมพ์มือประวัติการต้องโทษก็จะ ไปอยู่ในใน กองทะเบียนประวัติอาชญากรก็จะมีผลในส่วนของอนาคตเกิดวันหน้าในอนาคตเราได้งานได้มีการตรวจสอบประวัติแล้วพบการกระทำผิดในช่วงที่เรา ยังเป็นเยาวชนหรือไปกระทำผิดมันก็จะมีผลต่อการ ทำงานนี้เราลองการดำรงชีวิตเนี่ย ก็ต้องยึดหลัก ศีลธรรมคุณธรรมและกฎหมายให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมคุณธรรมและกฎหมายแล้วก็อนาคตน่าจะพบแต่สิ่งที่ดีครับผม